ครับผมหลังจากที่ฝึกเว้าเป็นภาษาไทยแล้วนะครับแล้ว พูดเป็นภาษากลางแล้วก็มาฝึกเว้าเป็นภาษาอีสานนะครับขั้นต่อมาคือการฝึกลำนะครับ แต่ละวรรคนะครับ เริ่มจากวรรคที่หนึ่งนะครับ ผมหมอลำขอน้อม จอมธรรม การฝึกอือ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 คือการเอื้อน เอื้อนธรรมดานะครับ เอื้อนสระอือ อือลำคา ราคายาวๆนะครับ สิบนิ้วยืนโมทนา นายออกวัดนาห้า แฟนผู้มานั่งล้อม กับผมพร้อมที่แสดง แฟนเอ๋ยเอ้ยออกว่า เอ้ย แสงไฟสาดส่องแจ้ง อือให้ลากยาวนะครับ แสงสีส่องรูงามหลาย หลายให้ออกว่าหลาย โบกมือบายแฟนแฟน ผมอุ่นสวง หรือไทยชื่นสวงก็แทรกคำว่าอืออือหรือชัยชื่น